คลิปนี้นะคะเฟยเลยจะชวนทุกคนเนี่ยไปช้อปปิ้งจ้า
ตัวนี้คือน่ารักมาก ใบนี้น่ารักอะใบนี้ก็คือสามร้อยเก้าสิบเท่านั้น
ขนาดแม่ชมยังต้องมาช็อปที่นี่เลย
ตัวนี้ก็น่ารัก หมวกอันนี้พี่เขาน่ารักอะอยากอุดหนุน
ก่อนหน้านี้เฟนแวบๆไปดูมาแล้วไป survey มาแล้วนิดหน่อยนะคะก็คือเห็นของน่ารักน่ารักเยอะมากอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก่อนอื่นยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะใครที่แบบชอบการแต่งตัวชอบแฟชั่นบอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาด ลงดินมาผมผมก็คือพังหมดจ้าเดี๋ยวเราไปขึ้น บี ที เอส กันนะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าสยามวันเสาร์ก็คือคนเยอะมากเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการไปฝั่งสยามร้อนก่อนนะคะเพราะว่าเชื่อว่าแบบพวกเด็กๆนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบฝั่งย่านนั้นเพราะว่ามันจะมีของแบบราคาไม่แพงแล้วก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายร้านก็คือเปิดใหม่เยอะมากหลังจากที่แบบเปิดประเทศอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ซอยหนึ่งก่อนนะคะขวามือของเราตรงนี้ก็คือสยามสเคปนะคะแล้วก็จะมีแบบเป็นลานกว้างๆที่เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาชอบมาถ่ายรูปกันแล้วก็มีคาเฟ่เปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูไปทีละที่แล้วกันเนาะอันนี้ก็คือเป็นเส้นที่แบบตอนเย็นๆอ่ะเขาจะมาเล่นดนตรีกันพอเขาแบบกั้นไม่ให้รถเข้าแล้วก็เอาพวกสายไฟต่างๆลงดินหมดแล้วอ่ะมันมองไปมันก็รู้สึกแบบสบายตาคือตอนนี้สดช.เขาก็มีการเหมือนผลักดันแล้วก็พัฒนาให้โซนสยามตรงเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ smart city นะคะสายฟงสายไฟใดๆก็คือไปหมดแล้วแล้วก็มีบริการรถชาร์จไฟฟ้าด้วยนะคะก็คือใครที่ใช้รถไฟฟ้าแล้วมาสยามเนี่ยสามารถที่จะเอารถมาชาร์จแบตที่นี่ได้ข้างหลังเรานะคะก็คือ เอส โอ เอส นะคะอันนี้ก็คือเป็นร้านที่แบบเรียกได้ว่าเป็น multi-brand ยุคบุกเบิกของสยามเลยช่วงโควิดอะเขาปิดไปแต่พอหลังจากโควิดก็คือกลับมาเปิดใหม่แล้วแบบยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะมีหลายชั้นมากๆแล้วก็ที่เนี่ยเขาจะรวมพวกแบรนด์ดังๆใน ไอ จี นะคะเสื้อผ้าข้างในก็จะแบบมีความโตนิดนึงผู้ใหญ่นิดนึงมีเสื้อผ้าแนวออกงานราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูพร้อมๆกัน
ตัวนี้ก็คือน่ารักมีความแบบแซ่บๆพวกโบอะไรแบบเนี้ยกำลังฮิตมากรองเท้ากระเป๋าใดๆก็คือมีนะคะเห็นปะคือเขาจะออกเป็นแนวแบบออกงานหน่อยๆจะมีแบบความเพชรเป็นส้นสูงนะคะแล้วก็จะมีกระเป๋าพวกที่เป็นแบบ ใบเล็กๆแบบนี้มีหลายชั้นมากทุกคนดูดิมีสี่ชั้นอะ
ด้านหลังเราตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบโซนใหม่นะคะมีไฟทากมีคาร์นิวอลอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนรู้ว่ามัน Amazing มากก่อนหน้าเนี้ยสยามมันเงียบมากใช่ปะเราไม่คิดว่าเขาจะสามารถทำให้มันกลับมาบูมได้แต่ใครจะไปคิดว่าทุกวันนี้สยามคนแบบเยอะมากต่างชาติมาเยอะมากเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูในช็อปไฟทากกันนะคะ
ใบเนี้ยคือน่ารักมาก สาวๆก็คือใช้ได้ ไม่แบบดูเท่เกินไป
ออกมาแล้วทุกคนคือไฟถ่าเขาไม่ให้ถ่าย อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่อง policy อะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าตอนที่เป็นไปที่ญี่ปุ่นน่ะก็คือห้ามถ่ายเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยขอเล่าให้ฟังนิดนึงก็คือเขาเป็นแบรนด์กระเป๋าที่จะทำมาจากแบบพวก canvas มีการใช้เอาพวกวัสดุรีไซเคิลต่างๆ มาทำเป็นกระเป๋านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใครที่ชอบก็ลองมาดูได้นะคะทุกคนช็อปก็คือยิ่งใหญ่อลังการมาก
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้าน Daddy and the Muscle นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบมีความน่ารักมากแล้วของต่างๆ ก็คือราคาแบบดีตัวนี้คือน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกสติกเกอร์ใดๆ คือเขาไม่ได้มีขายแค่พวกเสื้อผ้าทุกคน คือมีของกระจุกกระจิกเต็มไปหมดเลยเห็นปะ อันนี้ก็มีแบบเข็มกลัด มีแบบเฮ้ยอันนี้น่ารักมากเลยอะทุกคนดูสเปรย์แอลกอฮอล์จำเป็นต้องน่ารักขนาดนี้ปะ
อันนี้ที่นี่เขาจะมีสองชั้นนะคะ ข้างล่างก็คือขายของแล้วก็ข้างบนจะมีเป็นแบบว่า photo booth แล้วก็เป็นคาเฟ่นะคะ
อันนี้เราก็จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งรูปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทกำลังต่อแถวอยู่ทุกคนแล้วก็เขามี prop ให้เลือกด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูว่าเราจะเลือก prop อะไรดี prop ก็คือแบบเยอะมาก อันนี้น่ารักปะได้อยู่นะ
อันนี้ หรือว่า อันนี้ อันนี้ดีกว่าเนาะดูแบบเป็นใหญ่ดี
ได้แล้วนะคะ prop ของเรามาจ้า
เฮ้ยเสร็จแล้วว่า <laughs> รูปแรกก็คือยังยังตกใจตกใจอยู่เว้ย
ได้แล้วนี่น่ารักมาก รูปแรกคือไม่ได้อ่ะ คือมันแบบมันงง
อันนี้เขาก็เริ่มตั้งวงดนตรีแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกจะมีแบบพวกนักเรียนนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยมาร้องเพลงเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนดูก็คือทุกคนจะเห็นว่าเส้นเนี้ยคือมีกล้องวงจรปิดแบบทุกจุดเลย คือวันนี้เฟนมาคนเดียวใช่ปะเฟนก็รู้สึกว่าการมาสยามคนเดียวไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป คือมันจะดีมาก ถ้าแบบในกรุงเทพหรือในประเทศไทยของเราคือมีกล้องวงจรปิดแบบนี้ทุกจุดอะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นมา มันยังสามารถที่จะแบบเช็คได้เนาะ
ซึ่งจริงๆ แล้วนะคะ ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมีจังหวัดภูเก็ต ซึ่งถือว่าเป็นเมืองต้นแบบของการทำ Smart City หรือว่าเมืองอัจฉริยะ โดยเขานะคะได้นำเอาเทคโนโลยี ห้าจี มาประยุกต์ใช้ในเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนนะคะ โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือว่า ซี ซี ที วี นะคะ ในการป้องกันการเกิดอาชญากรรมต่างๆ และข้อดีอีกหนึ่งอย่างของการนำเอาเทคโนโลยี ห้าจี มาใช้ในการทำ Smart City ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็คือเราสามารถรายงานสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ได้ รวมไปถึงการพัฒนาศูนย์สั่งการอัจฉริยะ ที่มีการเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างครบวงจร ทำให้ข้อมูลที่ได้นะคะ มีความแม่นยำแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงมากๆ ทุกคนจะบอกว่าอยู่ๆอังกอร์ก็คือบุกสยามจ้าเพราะว่าฝนตกแรงมากเดี๋ยวต้อง หาที่ตั้งหลักก่อนนะว่าเราจะเอายังไงต่อเพราะว่าไม่มีร่มด้วยไงฝนก็คือตกแบบ ทำร้ายกันเวอร์เดี๋ยวเราจะต้องหาที่ตั้งหลักนะคะเพราะว่า ไม่มีร่มแล้วฝนตกคือแบบแรงมากเมื่อกี้น้องเฟนก็เลยบอกว่าเออจริงๆแล้วที่สยามเนี่ยเขามี Cloud by KBank นะคะมันจะเป็นเหมือนแบบ co-working space ที่เราสามารถเข้าไปนั่งทำงานไปนั่งประชุมอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเดี๋ยวขอลองดูก่อนว่ามันต้องจองยังไงนะคะโอเคหลังจากที่เราทำการหาข้อมูลมานะคะก็คือเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถจองที่นั่งแล้วก็ห้องประชุมออนไลน์ของ Cloud by KBank ได้โดยการที่แบบสามารถ add ไลน์เขานะคะ at Cloud by KBank เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีให้เราแบบ register ต่างๆกรอกรายละเอียดเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็น คิว อาร์ code ออกมาอ่ะไปทุกคนได้ คิว อาร์ code เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวไปหาที่หลบฝนก่อนวิ่งนะทุกคนวิ่ง ฝนตกมาก อันนี้มาถึงเขาก็จะให้เราสแกนอุณหภูมินะคะแล้วก็ใช้ คิว อาร์ code ตรงนี้ในการสแกนเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เข้ามาใน Cloud by KBank แล้วนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าที่นี่เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างพอขึ้นมานะคะทุกคนก็จะเห็นพื้นที่ในการแบบนั่งอ่านหนังสืออันนี้ต้องเสียงแบบเบาๆนิดนึงนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามีใครใช้บริการอยู่บ้างนะคะอันนี้เขาก็จะแยกไปเลยเนี่ย เค หนึ่ง เค สอง เค สาม เค สี่ นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะมาจับจองพื้นที่แล้วก็มานั่งอ่านหนังสือกันได้เฮ้ยมีปลั๊กแบบสามารถชาร์จปงชาร์จแบตกันได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงานกลุ่มใดๆ เมื่อกี้เห็นพี่เขาบอกว่ามีเป็นห้องประชุมด้วย สุดเลิศอ่ะอุ้ยจริงจังเวอร์ ดูดิมีแบบทีวีอะไรอย่างเงี้ยให้เราสามารถที่จะซ้อม present ได้ด้วยอันนี้เราก็เข้ามาในโซนของ Wisdom นะคะจะบอกว่าใครที่มีบัตร Wisdom ก็คือปังมากจะมีเหมือนพื้นที่ส่วนตัวแยกออกมานะคะแล้วก็ข้างหลังนะคะอันนี้มีเก้าอี้นวดให้นั่งด้วยนะคะก็คือนั่งได้คนละแบบสามสิบนาทีเก้าอี้นวดอันนี้เขาเขียนว่าสามารถจองผ่าน Cloud by KBank เท่านั้นเก้าอี้นวดก็คือต้องจองนะคะเป็นระบบมากๆเลยอันนี้คือตั้งแต่เฟงเข้ามาคือไม่ต้องคุยกับใครเลยทุกคนสามารถทำทุกอย่างได้ผ่านมือถือเครื่องเดียวเลยจะบอกว่าอันนี้ก็คือการได้เปิดความรู้ใหม่นะคะว่าเรามี Cloud by KBank ที่อยู่ใจกลางสยามให้เราสามารถมาใช้พื้นที่ทำงาน working ต่างๆคือ Cloud by KBank เนี่ยเขาก็มีการใช้เทคโนโลยี ห้าจี ที่ทางสดช.เนี่ยเขากำลังได้มีการผลักดันอยู่เนาะแล้วก็ร่วมกับการใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที นะคะมาประยุกต์แล้วก็สามารถที่จะควบคุมตึกนี้แล้วก็จัดการผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมดนะคะทุกคนจะเห็นว่าตั้งแต่เราเข้ามา เราไม่ต้องคุยกับใครเลยทุกคนเราสามารถทำทุกอย่างผ่านมือถือของเราเครื่องเดียวได้เลยนะคะใครที่ยังไม่เคยมานะคะอยากให้ลองมาเพราะว่ามันแบบมันดีมากๆอ่ะนึกถึงสมัยเรียนที่แบบฉันต้องไปหาที่นั่งแล้วมันแบบหายากมากๆแต่ตอนนี้คือแบบมีอยู่ที่ใจกลางสยามมาทุกคนมากันนะคะโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่แบบมาสยามแล้วอยากหาที่อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยที่นี่คือแบบเยี่ยมมาก
ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งในคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ ชื่อว่า Dalmatian นะคะ ก็คือเป็นคาเฟ่ที่แบบฮิตมาก ใครที่มาสยามก็คือห้ามพลาด นอกจากร้านนี้เมนูขนมจะน่ารักแล้วก็น่ากินมากก็คือ เขาจะมีมุมที่เป็นดาดฟ้านะคะ ที่สามารถมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้ ความเศร้าก็คือมาคนเดียวก็เลยไม่มีใครถ่ายรูปให้จ้า เดี๋ยวเราลงไปกินขนมกันดีกว่านะคะอันนี้ก็คือออเดอร์ไว้เรียบร้อยแล้ว ใครที่มาก็คือสามารถที่จะขึ้นมาถ่ายรูปข้างบนได้นะ คือแบบน่ารักมาก อันนี้เราสั่งมาเป็นช็อกโกแลตมูสนะคะ แล้วก็ชานมดาเมเชียน อันนี้น่ารักมาก มันจะเป็นแบบรูปน้องหมา อืม อร่อยนะ ข้างบนมันจะเป็นเหมือนแบบวิปครีม ตอนแรกเรานึกว่าเป็นโฟมนม อร่อยดี เดี๋ยวกินเสร็จเราก็จะไปช็อปกันต่อนะคะ เพราะว่าฝนมันเริ่มแบบจะหยุดแล้ว เดี๋ยวไปช็อปกันต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปอีกที่หนึ่งด้วยที่แบบเขาบอกว่าสุดปัง แต่คือเฟนก็เคยไปเมื่อนานมากแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปอัปเดตเลย เดี๋ยวจะไปอัปเดตพร้อมๆกับเพื่อนๆว่า เอ้ย มันยังแบบสุดปังอยู่ไหม แล้วมีอะไรที่แบบน่าช็อปบ้าง รอติดตาม
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปที่ช็อป Gentle Woman นะคะ อันนี้ก็คือเป็นช็อปที่เขาเปิดใหม่อยู่ใจกลางสยามเลย แล้วก็ใหญ่มาก Gentle เขาก็จะดังแบบพวกลายพิมพ์ต่างๆเนาะ แต่ละคอลเลกชันเขาก็จะออกลายมาแบบไม่เหมือนกัน แล้วผ้าก็คือดีมาก นี่ก็คือเสื้อจิ๋ว น่ารัก เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขามี sport bra ด้วยอ่ะ ชุดแบบออกกำลังกาย น่ารักอ่ะ ดูดิ อันนี้คือน่ารักมากเลยอ่ะ ใส่เข้าเซ็ตกับกางเกงก็คือ อืม ชุดตัวแม่จะแคร์เพื่อ ชั้นสามนะคะ เขาจะเป็นคาเฟ่ เฮ้ย น่ารักมาก มาต่อกันที่ Matchbox นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่แบบราคาน่ารัก แล้วก็จะเป็นแบบว่าเด็กๆน่าจะชอบ
เป็นว่าตั้งแต่ดูดูมา Matchbox เป็นร้านที่แบบเสื้อผ้าราคาน่ารักสุดแล้วก็มันสมกับคุณภาพอะคือคุณภาพก็โอเคแล้วก็ราคาก็คือโอเค
ใบนี้น่ารักอะ ใบนี้ก็คือสามร้อยเก้าสิบเท่านั้น ตอนนี้เราอยู่ใน เอ แซ นะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งแบบเสื้อผ้าผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลย ตัวนี้น่ารักมาก แปดร้อยห้าสิบบาท
ได้กางเกงมาเรียบร้อยนะคะ ที่นี่เขาก็จะขายแบบเสื้อผ้าแนว street street หน่อย แล้วก็ราคาแบบน่ารักหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ย น้องๆนักเรียนนักศึกษาน่าจะแบบชอบ แล้วก็เสื้อผ้ามันจะเป็นแนวแบบ street street เออแต่งตัวแบบ mix and match ได้ง่ายๆ สนุกสนุกอะไรอย่างงี้
นี่เราก็เข้ามาอีกร้านหนึ่งทุกคนอยู่ตรงใต้ลีโดนะคะ แว่นแบบราคาน่ารักมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะทุกคนเฟนก็มาแวะที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ก็คือครั้งแรกของเฟนในการมาที่สถานีนี้เลยทุกคนจะบอกว่ามันยิ่งใหญ่มาก แล้วก็มีรถไฟหลายสายมากๆนะคะเพิ่งรู้ว่าแบบเราจะไปรังสิตไปเชียงใหม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถมาขึ้นรถไฟที่นี่ได้ จะบอกว่าสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์อันนี้นะคะ เป็นสถานีแรกในประเทศไทยแล้วก็ในอาเซียนเลยที่มีการนำเอาเทคโนโลยี ห้าจี นะคะ มาปรับใช้เพื่อบริการให้กับประชาชนนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรให้เราลองเล่นบ้าง อันนี้นะคะก็คือหุ่นยนต์ที่เขาบอกว่ามีการใช้ในสถานีเดี๋ยวมาลองดูว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง
สวัสดีฮะ ต้องการความช่วยเหลือในด้านใดฮะ
เนี่ยทุกคนเราสามารถเปลี่ยนภาษาได้ด้วยนะ
Hi there. What can I help you with?
ฮะเป็นไง ภาษาไทยแล้วกันง่ายๆ จะกดนำทาง
ผู้ใช้ต้องการให้ผมนำทางไปที่ไหนฮะ
ห้องนำ
ผู้ใช้อ้นุญาตให้ผมถ่ายรูปใบหน้า กรุณาหันหน้าเข้าหากล้องฮะ
อุ้ย ตอนนี้เรากำลังให้หุ่นยนต์
กำลังตรวจสอบผู้ใช้งาน
นำทาง
กรุณาเดินตามหุ่นยนต์ฮะ
เดินตามอยู่เดินตามอยู่ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากรู้อะไรนะคะ เราก็แค่บอกน้องเขาน้องหุ่นยนต์เขาก็จะแบบบอกเราหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบห้องน้ำไปทางไหน จุดขายตั๋วไปทางไหน รวมถึงแบบเส้นทางต่างๆนะคะ ใครที่อยากจะเดินทางไปไหนก็คือง่ายมากๆนะคะเฮ้ยทุกคน Amazing มาก ข้างหลังก็คือห้องน้ำจริงๆ นี่ อันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการใช้เทคโนโลยี ห้าจี นะคะ ให้แบบเกิดประโยชน์มากๆเลยทุกคน คือพูดได้หลายภาษามากเลยนะ ไทย อังกฤษ จีน อะไรอย่างเงี้ย คือแบบนักท่องเที่ยวมาแล้วแบบหลงหรือว่างงในสถานีนะคะ ก็มาใช้บริการได้ เพราะว่าน้องเขาพูดได้หลายภาษาสุดๆ นอกจากหุ่นยนต์เมื่อกี้นะคะ เขาก็ยังมี smart wheelchair ด้วยทุกคน ก็คือสามารถที่จะแบบว่าอำนวยความสะดวกสำหรับใครที่แบบมีปัญหาสุขภาพการเดินอะไรเงี้ย ก็คือสามารถที่จะมาใช้บริการตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวแบบลองเล่นกันนิดนึง
กำลังนำทางไปยังจุดหมายที่กำหนดฮะ โปรดระวัง รถเข็นกำลังเคลื่อนที่ฮะ ที่กำหนดฮะ
นี่
โปรดระวัง รถเข็นกำลังเคลื่อนที่ฮะ
สำหรับใครที่แบบมีปัญหาเรื่องแบบว่าเท้าหรือว่าการเดินนะคะ ก็มาใช้บริการกันได้นะคะ ทุกคนใช้ง่ายมากๆ คืออันนี้เป็นตั้งบอกว่าให้พาไปที่จุดจำหน่ายตั๋ว เขาก็แบบพาไปเลยอะนอกจากให้เขานำทางแล้วเราสามารถที่จะแบบตั้งเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ แล้วเราก็เป็นคนนำทางเองได้นะ หมายถึงว่าแบบบังคับเองได้ว่าอยากจะไปไหนอะไรเงี้ย ก็คือสะดวกมากใครที่ขึ้นจากสถานีมานะคะ เอ็ม อาร์ ที เมื่อกี้ขึ้นมาก็จะเจอน้องเขาอยู่ตรงหน้าบันไดเลื่อนเลย เฮ้ย
ถึงแล้ว
หมายแล้ว ผู้ใช้ต้องการใช้งานต่อไหมฮะ
อุ้ย น้องเขาพาเรามาถึงเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติเลย เสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะแบบซื้อตั๋วแล้วก็ให้น้องเขาพาเราไปที่ชานชาลาได้ ปังมาก เดี๋ยวจากตรงนี้นะคะ เราก็จะไปช้อปปิ้งกันต่อที่จตุจักรนะคะ แต่จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่เฟนมาที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ ก็คือปังมากยิ่งใหญ่มาก มีเทคโนโลยีเทคโนโลยีนะคะ จะบอกว่านอกจากตัว Smart Wheelchair หรือว่าตัวหุ่นยนต์นะคะ เขาก็ยังมีระบบ เอ ไอ นะคะ ที่ช่วยดูแลเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานีนะคะ คือเขาก็จะมีแบบพวกกล้องวงจรปิดอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะมีเหมือนเป็นตัว เอ ไอ ที่คอยตรวจจับความผิดปกติหรือว่าความน่าสงสัยอย่างเช่น เขาเห็นคนนึงที่แบบท่าทางแปลกๆ เอาของมาวางแล้วทิ้งไว้ มันก็แบบอาจจะแบบมีข้อสงสัยว่า เอ้ย เป็นระเบิดหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า ตัว เอ ไอ อันนี้นะคะ เขาก็จะตรวจสอบแล้วก็รายงานไปที่รปภนะคะ รปภก็จะมาแบบตรวจดูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยี ห้าจี นะคะ ที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ เอามาใช้เนาะ คือเฟนว่าแบบมันมันเลิศมากเลยนะ เมื่อกี้ตอนที่ลองเล่นทั้งหุ่นยนต์ทั้งแบบ Smart Wheelchair คือมันปังมาก
ตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปกันมาที่ตึกแดงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตึกที่ขายของวินเทจค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่ชอบเสื้อผ้าวินเทจอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาที่นี่กันได้ ที่เนี่ยเขาก็มีตั้งแต่แบบพวกของตกแต่งบ้านเสื้อผ้ามีแทบจะทุกๆอย่างเลยทุกคน คือก่อนหน้านี้เคยมามันยังไม่ได้แบบบูมมาก แต่ว่าตอนนี้ก็คือบูมมากๆ แล้วก็มีของที่แบบหายากอะไรเงี้ยมีอยู่ที่นี่นะคะ ขนาดแม่ชมยังต้องมาช็อปที่นี่เลยเฟยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูดีกว่านะคะ ว่ามีร้านไหนเนี่ยที่มีของอะไรที่น่าสนใจบ้าง วันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะ ที่นี่จะเปิดประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงแล้วก็ปิดสี่ทุ่มแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาเขาก็จะปิดเร็วหน่อยนะคะ ก็คือจะปิดประมาณหกโมง อันนี้เฟนขึ้นมาชั้นสามนะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้าวินเทจเนาะเหมือนข้างล่างมันจะเป็นแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ซะส่วนใหญ่
ตัวนี้น่ารักอะ ดูแบบมีความวินเทจแบบหวานๆ เสื้อฮาวายใดๆ พวกกล้องฟิล์มแบตอะไรก็มีนะคะที่นี่เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตเนาะพวกกล้องดิจิตอลเก่าๆ ชั้นสี่คือของเยอะมาก ร้านนี้มีเสื้อแบบ knit ขายแบบลายน่ารักเยอะมากๆเลยอะดูดิ ตัวนี้คือน่ารักมากชอบสีหนุ่มๆน่าจะถูกใจร้านนี้นะคะ เขาจะมีแบบพวก blazer สูทต่างๆ แล้วราคาก็คือไม่แพงเลยอะดูดิ
ราวนี้ก็คือหนึ่งร้อยบาทจ้า เสื้อกั๊กแบบนี้ก็น่ารักแต่ว่ามันตัวแอบใหญ่ไปหน่อย
สรุปได้กระโปรงมาตัวหนึ่งนะคะทุกคนเมื่อกี้น่ารักมากเป็นกระโปรงยีนแล้วก็แบบระบายระบายกำลังฮิตเลยสองร้อยบาทเองอะราคาดีมากร้านนี้คือน่ารักมากมีคอเซ็ตตัวเนี้ย น่ารักสุดๆแต่ว่ามันแอบใหญ่ไปหน่อย เราก็มีหลายตัวมาก ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ตัวนี้คือแซ่บมากเลยอะสรุปได้เป็นสองตัวนี้นะคะพี่เขาใจดีมากลดให้ด้วย เสื้อแบบเนี้ยกำลังฮิตมากแต่ว่าตัวนี้ก็คือใหญ่มากแล้วก็เลอะไปหน่อย
จะบอกว่าตึกแดงก็คือสุดปังหลังจากที่ไม่ได้มานานมากตอนนี้ก็คือร้านเปิดแบบเต็มแล้วก็คนเยอะแล้วก็ของคือ ดีๆแบบเยอะมากเลยนะทุกคนของน่ารักน่ารักเต็มเลยอะตอนนี้เรากำลังเดินหาร้านที่แม่ชมมาซื้อเสื้อ biker นะคะเขาบอกว่าอยู่ชั้นสามเดี๋ยวมาลองดูว่าจะได้ไหมเพราะว่าอยากได้เหมือนกันมันกำลังแบบฮิตมาก
ถึงแล้วทุกคนก็คือมีเยอะมาก นี่นะคะ
ร้านเขาอยู่ชั้นสามโซน บี นะคะทุกคน มีให้เลือกเยอะมาก
นี่ไงสองตัวนี้ก็คือใช่เลยน่ารัก ตัวนี้ก็น่ารัก
ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นห้าแล้วนะคะทุกคนก็คือ สาม สี่ ห้าส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าแต่เท่าที่ดูดูรู้สึกว่า ชั้นสี่ของจะแบบแน่นๆหน่อย
ตัวนี้ก็แอบน่ารักสองร้อยกว่าบาทหรือว่าเราจะจัดหมวกอันนี้พี่เขาน่ารักอะอยากอุดหนุน
สรุปเมื่อกี้เราก็อุดหนุนหมวกคุณพี่เขามานะคะ
ราคาปังเวอร์ตัวละร้อยห้าแถมหนึ่งเป็น feel เสื้อยืดงี้
ที่นี่เขาไม่ค่อยมีชื่อร้านเลยอะทุกคนอาจจะบอกพิกัดไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าร้านที่เราดูอยู่เนี่ยมันชื่ออะไร แต่คือมาดูกันได้เดินๆอะไรอย่างเงี้ยของเยอะแล้วก็ราคาดีทุกคนชั้น บี สอง บรรยากาศก็คือมีความกุ๊กกูอยู่นะเนี่ย
เงียบมากอะ
ข้างล่างก็คือร้างมาก เงียบสุดๆชั้นบนกับชั้นล่างต่างกันแบบลิบลับเลย อันนี้ก็คือของที่เราได้มาในวันนี้นะคะก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปอัปเดตให้ฟังว่าได้อะไรไปบ้างนะจ๊ะสำหรับการช้อปปิ้งวันนี้ ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็คืออยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าไปทั้งสยามแล้วก็มาต่อกันที่ตึกแดงนะคะเดี๋ยวจะมา unpack ให้ดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะอันนี้ก็คือกางเกงที่เราได้มาจากร้าน เอแซป มั้ง นี่เป็นแบบคาโก้ผ้าแบบเนี้ยเป็นจีบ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 ก็รู้สึกว่าเออน่ารักดีน่าจะเอามา mix and match ได้ง่ายเนาะแล้วก็จะมีหมวกที่ได้มาจาก ตึกแดงนะคะ คือส่วนใหญ่ของที่ได้มาจากในวันเนี้ยจะเป็นแบบตึกแดงซะส่วนใหญ่เพราะว่าของมันแบบราคาน่ารักเฮ้ยนี่คือน่ารักมากแล้วก็จะมี นี่เสื้อฉลุอันเนี้ย ก็น่ารัก
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า ประมาณนี้ลูกไม้ได้ๆอันนี้ห้าร้อยห้าสิบแล้วก็มี กระโปรง อันนี้สองร้อยบาท นี่น่ารักเนาะที่ได้มาอีกก็จะเป็นนี่ สามคู่ อันนี้ได้มาจากเออมาสตาร์ดนะคะที่สยามก็คือพาทุกคนไปอัปเดตย่านช้อปปิ้งต่างๆใดๆแล้วก็พาทุกคนไปดูจุดที่เขาเรียกว่าเป็น smart city เนาะเพื่อนๆจะเห็นว่าแบบมันมีประโยชน์มากๆเลยคือถ้าเกิดว่าทั้งประเทศเราอะเป็นแบบเนี้ยได้ก็คือจะแบบ very good ใช่ไหมแล้วคือตอนนี้ทางสดช.เขาก็กำลังเร่งพัฒนานะคะโดยการผลักดันพวกการใช้เทคโนโลยี ห้าจี ต่างๆนะคะให้เข้าถึงประชาชนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงมากขึ้นเรียกได้ว่าสดช.เขาก็เป็นเหมือนกำลังสำคัญในการผลักดันตรงนี้เนาะเพราะว่า ห้าจี เนี่ยก็เป็นเหมือนเทคโนโลยีที่นานาชาติเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากๆ
โดยที่ผ่านมา สดช ก็ได้เข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมการใช้งานเทคโนโลยี ห้าจี อีกทั้งยังเป็นฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการขับเคลื่อน ห้าจี แห่งชาติ ที่ขับเคลื่อนนโยบาย ห้าจี ของประเทศไทย รวมถึงผลักดันการจัดทำแผนปฏิบัติการว่าด้วยการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี ในระยะที่สอง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และทางสดช ยังได้ผลักดันโครงการส่งเสริมการใช้ประโยชน์เทคโนโลยี ห้าจี มาอย่างต่อเนื่อง ผ่าน สี่ ยุทธศาสตร์ ทั้งการส่งเสริมการพัฒนาโครงข่าย ห้าจี ประสิทธิภาพสูง การขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลผ่านเทคโนโลยี ห้าจี การสร้างสังคมคุณภาพด้วยเทคโนโลยี ห้าจี และการพัฒนาระบบนิเวศให้พร้อมต่อการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี เพื่อให้ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ภาคประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการเกษตร การขนส่งคมนาคม การศึกษา การแพทย์ และหน่วยงานอื่นๆได้ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รวมถึงขับเคลื่อนประเทศมุ่งสู่การเป็นดิจิทัลไทยแลนด์
ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้จนถึงคลิปนี้นะคะเฟนก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นประโยชน์ของ ห้าจี มากยิ่งขึ้นแล้วก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่แบบใกล้ตัวเรามากๆนะคะเฟนก็หวังว่าประเทศเรานะคะจะมีการพัฒนาแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยี ห้าจี มาทำให้เกิดเป็น Smart City ที่แบบเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางแล้วก็จริงจังมากยิ่งขึ้นเนาะก็เป็นว่าคลิปนี้นะคะก็น่าจะประมาณนี้ใครที่อยากไปช็อปตามก็สามารถไปช็อปกันได้เลยนะคะคลิปนี้เฟนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย